ตั้งแต่ก็โควิดเลยค่ะ รวมสร้างรวมออกแบบอะไรเงี้ย ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วตอน3 เดือน
เรียกว่าเป็นน้ำพักน้ำแรง
ใช่ค่ะเพราะคือจริงๆตอนแรกปรางอยู่คอนโดมาก่อน ก็เช่าคอนโดจ่ายแบบผ่อนเช่ามาเลยค่ะ เป็นเวลาประมาณแบบ5 ปี แล้วก็รู้สึกว่าก็อาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่ต้องหาหลักแหล่งที่แบบเป็นทรัพย์สินของเราจ่ายไปอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เป็นทรัพย์สินของเราด้วยก็เลยเป็นบ้านหลัง
แต่ปกติคนยุคใหม่เขาจะนิยมอยู่คอนโดกันมากกว่าบ้านเดี๋ยวมะปรางลงมาแนวราบไม่มีอยู่แนวดิ่ง
คือจริงๆอ่ะหนูไปขอซื้อคอนโดมาด้วยค่ะ ที่ห้องที่หนูเช่า
เออ
แต่ว่าเขาไม่ขาย เขาก็น่าจะอาจจะอยากเก็บไว้เป็นทรัพย์สินของเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นก็เป็นบ้านละกัน
อืม
ก็ขยับออกมาหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วตัดสินใจอยู่แนวราบเลยไม่อยู่แนวดิ่งแล้ว
แนว <laughs> ก็ดีกว่าค่ะก็สะดวกกว่าหมายถึงว่าจริงๆอยู่บ้านมันก็รู้สึกว่าเออปลอดโปร่งโล่งสบายมากกว่าค่ะ
ความสำเร็จที่แบบว่าเราแบบเราได้บ้านของตัวเองแล้ว
ทุ่มเทกับมัน กับการทำงานมาถึงวันนี้
เป็นยังไงบ้างพอได้เข้าไปอยู่ในบ้าน
จริงๆมันเป็นความรู้สึกเออก็ดีใจกับตัวเองมาก เพราะว่ามันก็ค่อยๆ คืออย่างหนูมันก็ไม่ได้สร้างมาทีเดียวเสร็จอะไรเงี้ยก็ค่อย ๆทำมาทีละเล็กทีละน้อยจริงๆ
อืม
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่สร้างก็คือ ค่อยๆ แบบผ่อนบ้านไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านมา4 ปีแล้วมันก็ได้อยู่สักทีหนูก็ไม่ได้เร่งจะต้องอยู่ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอให้มัน
ใช้งบทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เอาจริงยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยดี ตอนนี้บ้านก็ยังไม่มีเครื่องซักผ้าเลย
ก็ยังเติมอยู่
พรีเซนเตอร์เข้าค่ะ
<laughs> อ่ะสปอนเซอร์
หนูยังซักผ้าหยอดเหรียญอยู่เลยค่ะ
สปอนเซอร์เข้าค่ะ
หน้าบ้านแต่ว่าเพราะว่าเหมือนกับอะไรที่ให้อยู่ได้ก่อนตอนนี้อยู่ได้แล้วก็
อืม
<laughs> ยังซักผ้าหยอดเหรียญอยู่เลยยังไม่มีเครื่องซักผ้าอบผ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย
ใช้ ใช้ไปเท่าไหร่นะคะงบประมาณในการสร้างบ้าน
ก็หลักล้าน <laughs> เป็นหลักล้านค่ะ ก็หลักล้านแต่ว่ารวมๆตกแต่งก็จะประมาณแบบตกแต่งประมาณสัก4 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างน้อยบ้านหลังเกิน10
ใช่
ล้านแน่
ก็ถ้ารวมดอกเบี้ยก็อาจจะเกินใช่เกินค่ะแต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยก็ใช้เฟอร์นิเจอร์เก่าของคอนโดที่แบบใช้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เตียงนอนโต๊ะ ตู้อะไรเงี้ยตู้เย็นหมดเลยใช่
คืออะไร save ได้ก็ save
save ทุกอย่างพัดลมก็ยังไม่มีเลยตอนนี้
แต่สปอนเข้าได้นะ
แต่มีแอร์
มีแองไง
จริง
แอร์มีแล้วแอร์มีค่ะเอาแต่ว่าห้องนึงก็ยังไม่มีแอร์อยู่
สปอน เอา
อ่า
เข้าได้เหมือนกัน
สปอนมาได้ค่ะ
ใช่หนูยังไม่ได้เปิดบ้านมั้งสปอนก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าทราบว่าเราแบบเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะมี home tour ไหมคะ
ก็มีค่ะมี home tour แต่ว่าจริง ๆ มันทำพอทำคนเดียวมันก็เลยช้าหน่อย มันก็เลยแบบช้าแล้วก็ถ้าเปิดแล้วยังไม่แบบ
อ๋อ
complete ก็อาจจะแบบยังไม่เปิดดีกว่าแต่ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้ได้แล้ว
อืม
เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านทีไรเราจะเป็นสภาพแม่บ้าน พอสมมติว่าวันนี้ตั้งใจจะเปิดบ้านแต่แบบพอลงมาโอ๊ยกวาดใบไม้ล้างจาน
เออ
สภาพมันไม่น่าจะเปิดบ้านได้ <laughs> ก็เลยอ่ะผัดไปก่อนผัดไปก่อน
เรามีเวลาได้ใช้ชีวิตในบ้านจริงๆไหมพี่ปางงานเรา
มีจริงๆปังก็อยู่บ้านตลอดค่ะ
อืม
เรียกว่าตอนนี้ติดบ้านไม่ค่อยอยากออกไปไหนหรือเปล่าหรือว่ายัง
ใช่ ก็ถ้าไม่ได้ทำงานก็จะอยู่บ้านค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านมันก็ได้แบบรู้สึกว่าได้พักผ่อนจริงๆ
อยู่คนเดียวหรือว่ามีคุณแม่หรือว่า
บ้านนี้ก็คุณพ่อคุณแม่แวะมาได้ น้องสาวแวะมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลักๆก็คือ
อยู่บ้าน
แต่หลักเป็นหนูเนี่ยแหละค่ะ
เหงาไหมคะอยู่คนเดียว
เหงานิดหน่อย <laughs> แต่ว่าเพื่อนแวะมาหาเยอะค่ะ
เอ
<laughs> ก็อย่างที่เห็นเพื่อนก็จะแวะมาเรื่อยๆ
อ
จริงๆเพื่อนแวะมาตั้งแต่อยู่คอนโดแล้ว
อืม
ก็อยู่บ้านก็ยินดีที่จะต้อนรับเพื่อนๆอยู่แล้ว
เรียกว่าทุกเทศกาลเพื่อนก็จะมาปาร์ตี้ที่บ้านเรา
ก็เป็นเทศกาลแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าปกติก็ไม่ค่อยได้มา
เออ
ที่ไม่ใช่เพื่อนมีมาบ้างไหมฮะ
<laughs> ก็มีมาบ้างค่ะมีมาบ้างมีมาบ้าง
มีบ้าง
เขาก็ยินดีกับความสำเร็จของเราใน
ไม่คือของเรา
ยินดีค่ะเขาก็ยินดี แต่เขาเข้ามาตอนที่มันเสร็จแล้วไงเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นตอน
อ่า
process ที่มันแบบว่า
ตอนที่เราทำอยู่
แต่ว่าเขาก็ยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย
มีของตกแต่งบ้านของเขาไหมครับที่ให้เรา
ยังไม่มีเลยก็มีอาจจะมีแบบถ้วยรางวัลไหมคะที่มันก็รู้สึกว่าโอ
อ่า
ต้องโชว์สักหน่อยใช่ไหมตู้โชว์
เค ใช่ก็จะมีตู้โชว์ถ้วยรางวัลอยู่ เป็นความสำเร็จที่โอเค เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค
เออ
เอาละค่ะ
เออแบบ เออแบบ
แบบมันไส้
เออ
การอิจฉา
ขอบคุณค่ะ